สวัสดีครับผมช่างอัฐ วาซาบินะครับอ่ะมีคนอยากให้ผมถ่ายตอนหาศูนย์แบบหาศูนย์ด้วยลมด้วยหน่อยนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยผมหาศูนย์ยังไงนะครับ แล้วมันนิ่งจริงไหมนะครับ อืม โอเค ครับอันนี้เดี๋ยวจะมาหาศูนย์ให้ดูเห็นไหมเดี๋ยวเปิดไฟให้ สว่างไปหรือเปล่าไฟอ่ะโอเคน่าจะเห็นกันอยู่นะ อ่ะก็คลายล็อกทุกอย่างนี่แหละนะครับคลายล็อกทุกอย่างมันก็จะโยกได้ขยับได้หมดนะครับยิ่งเปิดลมยิ่งจะฟรีเลยนะครับเนี่ย ตีไปตีมานะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย ก็แกนปาดก็ทาน้ำมันหน่อยนะครับมันเข้าง่ายผมจะ ผมจะเปิดเครื่องด้วยนะ ผมจะเปิดเครื่องด้วยนะครับเปิดเครื่องมันจะได้แหย่แกนลงง่ายนะเปิดเครื่องเปิดลม แล้วก็เล็งดูเล็งดูรูนะครับ รูมันอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขยับก่อน อืม ทำฝ่าหลายรุ่นอ่ะ อืม อืม โอเคเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องเลยนะครับเบาแรงนะแต่เราสะดวกครับเปิดเครื่อง อันนี้เครื่องผมไม่ได้มันมันมันไม่ได้ตั้งตั้งไม่ได้ศูนย์นะเห็นไหม แบบมันแบบมันเอียงไปฝั่งหนึ่ง เห็นไหม นี่เวลาเราเปิดลมนะครับมันจะโยกได้หมดเลยนี่เห็นไหม ทุกอย่างจะโยกได้นะเห็นไหม แบบนี้โยกได้นะครับตอนนี้เราก็คลายล็อกตอนนี้ก็โยกได้ เห็นไหม นี่โยกได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้จับไว้จับมันนิ่งๆไว้เนี่ยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ปิดลม ปิดลมแล้วก็แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับล็อกได้เลยเครื่องจะปิดจะปิดหรือเปิดแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ล็อก ล็อกไม่ต้องล็อกแน่นก็ได้นะครับเราเอาแค่แค่มันอยู่ครับปึ๊บอ่านี่เสร็จแล้ว อันนี้คือหาศูนย์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูการปาดนะครับทีนี้ อ่าขออนุญาตเปลี่ยนตำแหน่งมุมกล้องนิดนึงนะครับ จะได้เห็นกันทั่วหน้านะจ๊ะ อ่าเห็นหรือไม่ เห็นหรือไม่เห็น ไม่เห็นก็ต้องเห็น เพราะผมเห็น คุณไม่เห็นก็ไม่เป็นไร <laughs> หยอกหยอกหยอก อ่ะ นี่นะผมต้องดูกล้องไปด้วยเห็นไหมเนี่ยแต่ละมุมเนี่ยถ่ายยากมากเลยผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยอยากถ่ายปาดบ่าเลยนะครับ ปาดงานมือเหมือนกันถ่ายถ่ายยากนะมันเห็นมุมยากมันเห็นมุมเวลากินน่ะยากนะครับคลิปหนึ่งน่าจะคลิปหนึ่งนานอยู่นะผมทำอ่ะ สามสิบสี่สิบนาทีได้โอเคดูบ่าใกล้ๆนะครับแล้วก็ปาดมีดแรกเลยนะครับมีดแรก มีแรกแล้วแต่เรานะครับทำอ่า เดิมๆของเขามามันจะเป็นบ่ามุมอะไรนะครับแหมมีคนถามผมมุมตรงครับบ่าตรง ตรง มาจะมาตรงมาแล้วแล้วแต่แล้วแต่รุ่นนะแล้วแต่รุ่นบ่ามาตรงนะครับปาดมุมบนมุมตรงบ้างนะครับสิบห้าองศาบ้างนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นตรง พอมันจะเป็นมุมตรงมาแล้วทีเนี้ยทำไมมีดหน้าตรงเราถึงไม่ไม่ไม่ใช้ปาดเหมือนเขาเพราะเราต้องแก้บ่าครับถ้าเราใช้มีดหน้าตรงบ่ามันจะกดลงไปอีกนะครับมันจะลึก ทีเนี้ยพอมันลึกมันก็จะกลายเป็นวาล์วจมครับนี่แต่การปาดแต่ขออนุญาตตั้งมีดก่อนนะครับ ปกติตั้งฝั่งนั้นมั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 นไม่เห็นนะครับมันมันตั้งไม่ได้ ปั๊บ โอเคเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูระยะมีด มีดนะครับใครเอาที่ผมไปหมดคม ไม่อยากไม่อยากได้ใหม่ก็ก็ส่งมารับนะครับส่งมารับนะ ผมทำเองจำหน่ายเองใช้เองรับเองได้นะครับไม่ ไม่ได้ส่งให้ใครรับนะครับนี่ ก็เป็นสุดขอบเนื้อเหล็กก็พอโดนมีเนียมนิดนึงนะครับ หรือไม่โดนก็ได้แล้วแต่เราโอเคพอได้แล้วแล้วก็ จะเริ่มปาดกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะดูเบาๆนะครับช้าช้าช้าๆอ่ะเร็วไปไหม ผมจะให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยมันเวลาเปลี่ยนหลอดมามันจะกินไม่เท่ากันเห็นไหมมันกินฝั่งหนึ่งละสังเกตดูนะ เนี่ยสังเกตดูนะครับเนี่ยมันโดนมาโดนมันโดนฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนเห็นไหม เห็นไหมสังเกตดูดีๆนะครับ อืมอ่าเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมนี่ ของเขามันจะโดนฝั่งนี้เยอะเห็นไหมฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะแต่ฝั่งนู้นเห็นไหมกินยังไม่หมดเลยมุมหกสิบก็ยังเหลืออยู่นะครับ แต่เราแต่เราจะไม่ปาดออกจนหมดขนาดนั้นนะครับมันมันมันไม่จำเป็นนะครับเราปาดเอาแค่ว่าหน้าสี่สิบห้าเนี่ยมันอยู่ระยะที่พอดีนะครับมันอยู่ระยะที่พอดี อ่ะต่อไปก็มุมหกสิบองศานะครับ <coughs> มีดหกสิบองศานะครับ ตั้งระยะมีดให้มันให้มันรับบ่าสิบองศาเดิมก็พอนะครับ มีเทคนิคยังไงตั้งมีดไม่มีครับ ไม่ไม่ต้องถามผมนะอ่าดูดูช้าๆอ่าผมจะดูช้าเห็นไหม มันโดนฝั่งนี้แล้วนะโดนฝั่งนี้แล้วนะครับผมจะกดลงไปอีก โอเคเดี๋ยวจะให้ดูก่อน เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นเห็นกันไหมเนี่ยทำไมแสงมันไม่ค่อย จี้จ้าเลยวะ ใช่ไหมแสงแสงมันจี้จ้าไหมผมว่ามันไม่ค่อยจี้จ้าเท่าไหร่ถูกไหม ผมว่าแสงแสงไม่ค่อยจะกระจี้เท่าไหร่ อ่ะพอดีเบรกเกอร์มันตัดนะครับอ่ะถึงไหนแล้วนะครับ ไฟช็อตน้ำเห็นไหมนี่นี่ฝั่งนี้โดนแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้โดนแล้วนะครับ แกนหน่อยให้ดูเห็นไหมนี่นี่นี่ฝั่งนี้โดนแล้วนะครับฝั่งนี้ไม่โดนนะครับเห็นไหม เนี่ย มันยังไม่โดนทั่วนะครับเพราะว่ามันเอียงนะครับอันนี้มันเอียง นี่คือมันเอียงเวลาปาดเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสเอ้ยทำไมมันกินฝั่งนี้ก่อนทำไมมันนู่นฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนหลอดมันจะมันเอียงอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่หลอดเอียงนะครับ เราริมเอียงไปด้วยนะครับ reamer มันไม่มีใครริมตรงนะครับ อ่านี่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นมีดสี่สิบห้าองศานะเป็นมีดสุดท้ายนะครับ มีดสุดท้าย อ่าเฮ้ยปาดบ่าใช้กี่มีดนะครับใช้สามมีดนะครับ สิบห้าสี่สิบห้าหกสิบแค่นั้นนะครับ แล้วไอ้พวกมีดต่างๆล่ะที่ที่ที่ลงนะครับที่ลงนะครับถามผมมาเยอะเหลือเกินนะครับมีดมีดตัวต่างๆมันคืออะไร นะครับจำเป็นต้องจำเป็นต้องเอาด้วยไหมนะครับ อันนี้สี่สิบห้านะมีดสุดท้าย อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มันจะมีมีดอะไรอีกตัวหนึ่งนะครับห้าสิบห้าหน้าตรงหน้าตรงก็รู้อยู่แล้วนะครับไปล้วงบ่า แล้วก็มีดไอ อ่ามีดตรงโค้งนะครับโค้ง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 ตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้ไปล้วงนะครับไปล้วงในอ่าเดี๋ยวผมล้วงให้ดู นี่ฝารถเดิมนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวล้วงให้ดู ไปล้วงล้วงรูในครับล้วงรูในของบ่านะครับ เวลาเราขยายอยากได้รูบ่ากว้างๆนะครับ รถทรงรถซิ่งอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะขยายกันนะครับ รถเดิมไม่ไม่ไม่จำเป็นหรอกนะครับ นะครับไปล้วงรูด้านในอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยไปก็ไปล้วงรูด้านในนะครับ แต่นี้ล้วงให้ดูแค่นี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยากจะล้วงนะครับตอนนี้ มันเป็นฝารถเดิมนะครับรถเดิมไม่จำเป็นต้องล้วงให้เปลือง ให้เสียเวลาเรานะครับอันนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ ใส่วาล์วดูได้เลย ต้องไม่งัดนะครับนี่วาล์วต้องไม่งัด เวลาปาดออกมา โอเคนะครับทีนี้ก็ฝากไว้ตอนนี้คลิปหน้าจะไปทำอะไรก็รอติดตามชมตอนนี้นี่มาปาดบ่าให้ดูนะปาดตัวเดียวก็พอนะครับอีกตัวนึงไม่ได้ปาดนะ ว่าเดี๋ยวจะนานนะจ๊ะ ชอบฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ลงด้วยคลิปหน้าทำอะไรก็รอติดตามชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมช่างวาซาบิสวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวจะ ปาดไปเสียแล้วก็ส่งงานนะครับเอ้ยเมื่อกี้ทำไมเอาออกได้ทีนี้ใส่คืนไม่ได้ อ๋อ งง โอเคเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ